ติดตามรับชมช่อง FAN TV ทางกล่อง GMMZ หมายเลข 49 จาน PSI หมายเลข 173 และเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ หรือทาง YouTube Facebook Instagram FAN TV FAN TV
Artist Talk คุยกันหน่อย
เอาละค่ะ กลับมาอยู่กันต่อนะคะ แล้วก็ในเบรกนี้เนี่ยช่วง Artist Talk นะคะ เรามีหนึ่งนักร้องสาวสวยแบบว่าเป็นดาราเป็นนางเอกด้วยนะคะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวขอต้อนรับน้องมุกวรนิษฐ์เลยค่ะ
เย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี้ค่ะ
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีค่
จูเนี
ะ
ะ จูเนียร์ค่ะ
ย ร์น่ารักมากเลย นี่เราเพิ่งเจอกันเมื่อวันเสา
เออ
ใช่ค่ะ
ร์ที่แล้ว
ใช่
อื
โน้น
เสาร์สเปเชียล
ม
เป็นยังไงบ้างตอนนี้ซีรีส์จบแล้ว
น่ารักจริง
ค่ะ ก็กระแสตอบรับดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยค่ะ ก็แบบว่ามันเป็นซีรีส์เรื่องแรกในชีวิตมุกที่ได้เล่นเป็นนางเอกแบบเต็มตัวอย่างนี้ แถมได้คู่กับพี่พุฒ
อืม
พุฒิชัยที่เป็นพระเอกแบบว่ามือหนึ่งพระเอก
ตอนนี้ดัง
ๆมือ
ใช
แล้วด้วย
หนึ่งมือ
่
อ่ะ
หนึ่งเออ
พระเอกสุดฮอตตอนนี้นะคะ ก็รู้สึกปลื้มปริ่มใจมากที่กระแสตอบรับดีค่ะ
อืม
แนะนำตัวอีกครั้งก่อนใช่ไหม
เอออ่ะ
เอาเลยเอาเลย
สวัสดีค่ะ มุกวรนิษฐาวรวงศ์ค่ะ จากซีรีส์รักนะเป็ดโง่ค่ะ
เฮ้
นี
ยน่ารักที่สุดเลยอ่ะ
่
โอ้
น้องมุกอายุเท่าไหร่คะ
เออ
18ค่ะ
ไม่หันมามองแบบนั้น
18
ฉันรู้เธอคิดอะไรอยู่ แววตามันฟ้อง ไวมากจริง มารี
ใกล้ใกล้เคียงกันอยู
เอ่อ
ไม่ต้องขยี้ค่ะลูก
ว้า
โอเค นอกจากที่ว่าจะเล่นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนางเอกเต็มตัวแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยนะเขาก็แบบก็ได้โชว์เสียงในซีรีส์ด้วยนะ
ใช่เลยมีซิงเกิลแรกจากละครเรื่องนี้ด้วย
อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ได้มีโอกาสร้องเพลงประกอบซีรีส์ค่ะ ชื่อเพลงมาทันเวลาพอดีค่ะ แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆ แล้วมุกเข้ามาใน GMMTV Record เนี่ยในฐานะของศิลปินฝึกหัดก่อน
เออ
แล้วแต่ว่ามีโอกาสได้เล่นซีรีส์ก่อนค่ะ
อืม
คนอื่นก็เลยคิดว่า เอ้ย
อ๋อ
เราเป็นนักแสดงที่ร้องเพลงได้หรือเปล่า แต่จริงๆ แล้วคือแบบเราเข้ามาในฐานะศิลปิน
เราเข้ามาเป็นนักร้อง
จริงๆ เราเป็นนักร้องที่แสดงได้ต่างหากค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่
เออใช่ไหม
แต่เราอาจจะทำทั้งสองอย่างได้ดีมากจนคนอาจจะสับสนว่าเราเป็นอะไรกันแน่
โอ้โห
นี่
เอ
ขนาดนั้นขอบคุณค่ะ
ดี
อ
สาธุ
งาม
ดี
อ่ะ
พี่ขอ 20 บาทเท่านั้นแหละ
งามที่สุดเลย
ไว้ ไว้
อ่ะพูดถึงเพลงนี้ดีกว่า เพลงนี้เนี่ยพูดถึงอะไร
ค่ะ เพลงนี้เพลงมาทันเวลาพอดีนะคะ พูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบว่ากำลังมีปัญหาแล้วก็ต้องการใครสักคนหนึ่งเนี่ยแล้วเขาเข้ามาได้ทันเวลาพอดีเลย
อืม
โอ
อย่างนี้
เอ
เป็
้
อ
ย
นเหมือนตัวแทนของนางเอกทั้ง 4 คนของเรื่องรักนะเป็ดโง่ค่ะ เขาจะมีความ
อ่า
ugly ugly ในที่นี้คือไม่ได้แบบหน้าตาขี้เหร่อย่างเดียวว่าจะมีความบกพร่องหลาย
อืม
ๆ อย่างค่ะ ทั้งแบบว่าอาจจะเป็นนิสัยบุคลิก
อืม
หรือว่าความไม่มั่นใจหรือว่าแบบความแบบผิดปกติที่แบบว่า
อืม
อ่ะ
ชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิงอะไรอย่างงี้
ลองบอกหน่อย อย่างจูเนียร์ผิดปกติตรง
<laughs> จูเนียร์เขาจะเป็นสิวค่ะทำให้เสียโฉมก็คือขี้เหร่นั่นเอง
อืม
ugly แบบ ugly เลย
ugly แบบภายนอกเห็น
ค่ะ
ไม่จริง
ชัดเจนว่า
ใช
อ่ะแล้ว
ugly
่
น้องทำยังไงให้น้องแบบเป็นอย่างนั้นน่ะ
ไอ
ไม่จริงอ่ะ
มีการแต่งหน้าพี่กิ่ง
มีการ makeup สิวค่ะ เพราะว่า
อยากเห็นน่ะ
มีไหมมีรูปไหม
อุ้ยมันสุดพลังจริง
มีมะ
ๆ แบบว่าแต่งสักแบบ
เดี๋ยวพี่ตามไปดู
ใช่แต่งสักแบบชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เฉพาะแต่ง
อืม
เลย
หน้า
ใช่ค่ะ แล้วก็ความยากก็คือมันต้องแบบ ปลี่ยนให้มัน continue กันด้วย อย่างวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะ
อืม
อืม
หลายเลเวลไงคะสิวมันจะมี1เลเวล1เลเวล2เลเวล3อะไรเงี้ย
อ
บางวันซีนืเช้าเลเวล3ต่อมาเลเวล0ต่อมาเลเวล2เงี้ย
ม เออ
เปลี่ยนสิวไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
คือจริงๆในเรื่องเนี่ยสิวจะค่อยๆหายไปเพราะว่านางไปร้อยไหมแล้วนางเลยแพ
ใช่เป็นรอยไหมแล้วติด้เชื้อใช
เออเพราะฉะนั้นในการถ่ายหนึ่งวันเนี่ยมันไม่ได้ถ่ายแบบเรียงลำดับใช่ไหมมันก็ต้องมี่แบบ
่ <laughs> ใช มันก็ต้องมีสิวที่เปลี่ยนเลเวล
สิวเยอะสิวหาย
คุณพระไม่อยากเชื่อ
อย่างงี้ อ่า
แล้วออกมาจริงๆคือสวยงามขนาดนี้อ่ะ
โอ้โอ้โห
เออทีมงานก็ต้องแบบสุดยอดมากนะ
พี่กิ่งต้องดูภาพ
ต้องรู้ถ้ามันโหดจริงๆ
เออเดี๋ยวฉันจะต้องกลับไปย้อนดูพูดเลยเรื่อง
พี่กิ่ง
อืม
นี้
คือมันไม่ใช่แค่แดงๆอย่างเดียวมันมีหัวสิวเหลืองๆด้วย
พอแล้ว
<laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวจะทานข้าวไม่ลง
เดี๋ยวจะกินข้าวไม่ได้
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากดูเรื่องนี้อยู่แล้วแหละเพราะว่าในหน้า news feed Facebook ก็จะขึ้นมาเลยว่าแบบพี่เสือ
พี่เสือ
ผู้ชายในฝันอิจฉานางเอกหรืออะไร
เออ
อ่า
ก็ตาม คือให้เผาหน่อยดีกว่าพี่พุทธอยากจะพูดอะไรถึงเขาหน่อย
พี่พุธ พี่พุธเหรอจริงๆจริงๆพี่พุธมีความคล้ายกับพี่เสือเยอะอยู่เหมือนกันคือแบบว่า
อย่างเช่น
ในแง่ไหนเขามีหลายอย่างเขามีหล่อ
ในแง่ไหน เอ่อนั่นก็ด้วยแต่คือแบบ
เขามีอะไรนะจนไม่น่าใช่
มีขี้อ่อย จนนี่คือห่างไกล
มีขี้อ่อย ขี้อ่อย
มีขี้อ่อย
ตรง
ปาก
ค่ะ
ไหมขี้อ่อยเนี่ยตรงไหม
หมา
พี่อ่อย ก็อาจจะตรงนะเพราะว่าพี่พุธเนี่ยขอเมาส์หน่อยเป็นคน
เออ เอาเลยเต็ม
เอาเลย
แบบว่าเป็น
ที่
เอาเลย
คนแบบชอบแบบถอดเสื้อข้างนอกเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่เปลี่ยนในห้องแบบห้องที่เปลี่ยน
อืมไม่มีการอาย
เออ
เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะมีเหตุผลของเขาเขาจะบอกว่าเออก็เนี่ยห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ผู้หญิงเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวเขาก็ถอดข้างนอกก็ได้ไม่ต้องเสียเวล
อื ม
เอ
าคือแบบ
ไม่หรอกจริงๆคือเล่นฟิตเนสมาเยอะไงมั่นก็นี่คือโอกาสอันดี
อ ใช
นี่คือโอกาสอันดีไม่
ที่จะโชว์ได้
ใช
งั้นจะไปโชว์ที่ไหน
่ เออ
เออ อะไรแบบนั้นแล้วมีอะไรอีกมีปากหมาปากหมาไหม
ค่ะ ไม่ไม่นะแต่ว่าก็จะมีด่าน้องเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
พี่พูดไม่ได้ดูอยู่อ่ะเต็มที่เลยค่ะพี่พูดไม่ได้ดูอยู่
ก็แบบ ขี้หมาอะไรอย่างเงี้ยด่าบู
เออ
เออด่า
<laughs> แต่ก็แซวๆแกล้งแกล้งแกล้งเฉยๆค่ะไม่มีอะไร
คือแบบขี้เล่นขี้หยอกใช่ไหม
อืม
ก็สนุกสนานกันไปนะคะ
ค่ะ
อ่ะแล้วกระแสตอบรับที่แบบว่าดีเกินคาดนี้ทุกวันนี้เดินออกไปไหนที่ห้างเที่ยวห้างนี่เขาเรียกกันไหม
เขาเรียกค่ะแต่เขาไม่ได้เรียกมุกเขาเรียกจูเนียร์ <laughs> แบบ
เอ
อืมเรียกจู
ว่า
อ
เนียร์
จูเนียร์อย่างงี้มุกได้มีโอกาสไป school tour ตามโรงเรียนต่างๆด้วยส่วนใหญ่เขาจะเรียกพี่จูเนียร์พี่จูเนียร์กันอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะยังนึกชื่อเราไม่ออกแต่
จ้ะ
อืม
ว่านึกชื่อในซีรีส์ได้ก่อน
ก็อินไปเลยอินกับซีรีส์
ใช
ใช่แบบว่าเขาอินกับซีรีส์ค่ะ
ไปเลย่ใช่ไหมคะ
แล้วเจอบ้างไหมเจอแบบว่าไปตามที่ต่างๆแล้วมีการแบบมาจิกกัดแบบว่าไม่ได้นะพี่เสือของฉันมีไหมมีไหม
อ๋อ ไม่มีไม่มีส่วนใหญ่เขาก็จะแบบว่าแยกแยะกันได้ค่ะ
อ่าไม่มี อ่
เรา
ก็
า
ว่าทุกคนที่ดูก็น่าจะรักนางเอกไปด้วยแหละไม่ใช่แค่พระเอก
สนุกสนุกกันมากกว่า
อืม
หรอกนะก็ต้องชอบนางเอกด้วยอ่ะแล้วเพลงนี้ล่ะคะร้องยากไหมการทำงานเพลงครั้งแรกของหนู
อ๋อขอบคุณค่ะ เอ่ ยากค่ะจริงๆมุก cover มาก็หลายเพลงแล้วก็เข้าห้องอัดบ่อยแต่ว่าทุกครั้งที่เข้าห้องอัดก็ยังตื่นเต้นอยู่
อืม
อืม
<laughs> ยังตื่นเต้นอยู่รู้สึกว่ายาก
ตอนได้รับโจทย์เพลงนี้มารู้สึกว่าเพลงนี้แบบยากไหม
คือมีเวลาเตรียมตัวแบบไม่เยอะอะค่ะคือพอได้ปุ๊บก็ต้องแบบอาทิตย์หน้าไปอัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเตรียมตัวเยอะเหมือนกันเพราะว่ามุกก็ยังอ่อนอะมุกก็ไม่ได้เก่ง
อืม
<laughs> ก็เลยต้องแบบว่าทำการบ้านว่าท่อนนี้จะยังไงอะไรเงี้ยเพื่อให้เราร้องสดได้เพราะด้วย
อืม แล้วเพลงนี้ใครเป็นโปรดิวเซอร์
อืม
พี่โจค่ะอุ้ยอันนี้ภูมิใจนำเสนอ
เออ
นี่ทิ้งไว้กลางทางทิ้งไว้กลางทาง
มากเป็น ทิ้งไว้กลางทางไง พี่โจคนแต่งทิ้งไว้กลางทางค่ะแต่งมาทันเวลาพอดีให้กับมุก
เออ
เออสุดยอดมาก
ดีงาม
โอ้ยมันเป็น
เลยอ่ะ
แล้ววิวน้องเขาก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
บุญจริง
ปล่อยมา
<coughs> ยังไงคะ
ค่ะ
วีคแรกได้เท่าไหร่
week แรกได้ล้านวิว
2 วีค
เฮ้ย
2 week ก็2 ล้านแล้วตอนนี้สี่ก็4
3
ล้าน
วีคละล้านนะคะ
เลิศเลย
เลิศเลอนะ
ไม่ธรรมดาเรียกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะคือแบบงานก็รุ่ง
โอ้โห
อะไรก็ดีไปหมด
โอ้โห
ยังมีเรื่องดีๆอีกใช่ไหมคะส้ม
มีอีกค่ะ
เรื่องอะไรเอ่ย
มีเรื่องความรักก็ดีง
อ่ะ
ดีงามจริงๆ
าม เนี่ยเดี๋ยวนี้ป่วยเนี่ยนะถ้าพี่กิ่งป่วยนี่มาหาน้องมุกนะเดี๋ยวมุกพาไปหาหมอ
อ๋อตายตายตายยังไงคะหมอที่ไหนคะ
เดี๋ยวก่อน
ไปหาหมอหมอแมนอะไรอย่างงี
อ๋อหมออะไรเขา
้
เรียนอยู่
เขาเรียนอยู่นี่ไงไปเป็น case study ศึกษา
เพิ่งเรียนปี 2 ค่ะ
ฉันว่าเดี๋ยวน้องเขาจะแบบอย่าเลยเดี๋ยวน้องเขาจะแบบป่วยใจมากกว่านะ นี่เราก็เห็นเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราเห็นในหน้า
ค่ะ
New Feed เยอะคือ ฮัลโหลคือใครฉันต้องโฟกัสนางเอกเรื่องนี้สิทำไมไปโฟกัสแบบพระเอกตัวจริงของเขา
แล้วก่อน
ยังไง
ยังไงยังไง
ไม่รู้ล่ะ
ยังไง
ไม่รู้อยากรู้ก็ไปหา search ใน
ไม่รู้จะพูดยังไง
Google กันเอง
ไปหากันเอง
ค่ะ
ใช่นะโอเคคุยกันพอเท่านี้ก่อนเพราะน้องน่ารักมากเรายังไม่ให้ไปไหนนะคะเดี๋ยวพักกันแป๊บนึงดีกว่าเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเนี่ยเพลงนี้ต้องโชว์สดๆให้ฟังนะ
ค่ะ
ได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ฉันกลัวฝนตก ฉันกลัวฟ้าร้อง ฉันกลัวรถติดเป็นเวลานาน ฉันกลัวความมืด ฉันกลัวความเหงา ฉันกลัวตื่นเช้าไม่เจอใครเลย การอยู่คนเดียวฟุ้งซ่านจะตาย จนเธอเข้ามา เธอมาได้ทันเวลาพอดียังกับรู้ใจ เธอมาได้ตรงเวลาพอดียังกับนัดกันไว้ มาทันเวลาที่ฉันคิดถึงสักคนก็กลายเป็นเธอ Yeah เธอช่วยชีวิตฉันไว้พอดี มีเธอทำอะไรมันก็ดี คือเธอที่คอยปกป้องฉัน กลางคืนกลางวันก็ยิ้มได้ทั้งวัน เป็นอะไรที่เธอนั้นรู้ทัน เป็นอะไรที่เธอนั้นเข้าใจ ได้มีเธอแบบนี้ไม่มีเรื่องไหนที่ต้องกลัว การอยู่คนเดียวฟุ้งซ่านจะตาย จนเธอเข้ามา เธอมาได้ทันเวลาพอดียังกับรู้ใจ เธอมาได้ตรงเวลาพอดียังกับนัดกันไว้ มาทันเวลาที่ฉันคิดถึงสักคนก็กลายเป็นเธอ Yeah เธอช่วยชีวิตฉันไว้พอดี การอยู่คนเดียวฟุ้งซ่านจะตายจนเธอเข้ามา เธอมาได้ทันเวลาพอดี มาได้ตรงเวลาพอดี มาทันเวลาที่ฉันคิดถึงสักคนก็กลายเป็นเธอ Yeah เธอมาได้ทันเวลาพอดียังกับรู้ใจเธอมาได้ตรงเวลาพอดียังกับนัดกันไว้มาทันเวลาที่ฉันคิดถึงสักคนก็กลายเป็นเธอ Yeah เธอช่วยชีวิตฉันไว้พอดี
ดีงาม
ดีอ่ะดีมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ดีงาม
น่ารักมากน้องเขาเป็นนักร้องที่แสดงได้
โอ้โหขนาดนั้น โอ้โห
เนี่ย
เออ
ขอบคุณค่ะอุ๊ยพี่กิ่ง
ด
ร้องเพลงเพราะ
ชมนี่ก็ดีใจมาก
ี ดีงามมากจริงๆ
เพราะมากจริง
คือเป็นคนร้องในสตูก็ดีแล้วนะ ร้องสดก็ดีอีก
โอ้ขอบคุณค่ะ
เออ
รอติดตามผลงานต่อ แต่ว่าก่อนอื่นให้ฝากผลงานชิ้นนี้ก่อนเลยค่ะ
ค่ะโอเคค่ะก็ฝากซีรีส์ก่อนละกันเนาะค่ะซีรีส์รักนะเป็ดโง่ตอน Perfect Match นะคะก็ตอนนี้อวสานไปแล้วแต่ว่าก็สามารถดูย้อนหลังได้ใน
อืม
YouTube หรือว่า Line TV นะคะแล้วก็ฝากซิงเกิลแรกในชีวิตของมุกด้วยค่ะก็การร้องเพลงเป็นความฝันของมุกเนาะมุกก็อยากให้สนับสนุนนะคะโหลดของแท้กันนิดนึงเสียตังค์กัน
โอ้โห
เออ
นิดหน่อยนะคะดอกจัน1 2 3 2 4 2 5แล้วกดโทรออกค่ะหรือว่าจะ KK Box iTunes ก็ได้ค่ะ
อืม
ง่ายได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่จะไปดาวน์โหลดนะคะน่ารัก
แล้วก็ขอช่องทางการติดต่อด้วยค่ะน้องมุกค่ะ
ต้องการติดต่อค่ะ IG ติดตามเมค่ะก็มุกวรนิษฐ์ถาวรมุกวรนิษฐ์พอ
ติดตามเออ
เฮ้ยถาวรวงศ์เอานามสกุลมาทำไม
มุกถาวรวงศ์นามสกุล
เออ
มุกวรนิษฐ์ค่ะ MOOKWORNIT ค่ะ
จ้า แล้วหมอแม่ล่ะคะ
หมอแม่เดี๋ยว
อ๋อ ไม่ต้องนะ ไม่ต้อง
ต้องขายด้วยหรือเปล่า
ตามน้องมุกคนเดียวพอนะคะเด็กๆนะคะ
ขายแพ็คค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยที่มาแจกความสดใสให้กับเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รอติดตามผลงานต่อไปของคุณน้อง น่ารักที่สุดเลย
ติดตามรับชมช่อง FAN TV ทางกล่อง GMMZ หมายเลข 49 จาน PSI หมายเลข 173 และเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ หรือทาง YouTube Facebook Instagram FAN TV FAN TV